กำลังสิผัดเอ่อ หมูสับ หมูสับใส่ใบโหระพาแล้วก็ใส่หน่อไม้นำจ้ะ ผัดหน่อไม้ใบโหระพา หมูกำลังสุกใส่หน่อไม้ลงไปจ้า ใส่หลายมักแซ่บแซ่บ ใส่ซีอิ๊วดำไปจักหน่อยจ้ะ ให้มันมีสีสัน ซีอิ๊วขาว ตามชอบจ้ะ อือฮึเค็มซะละบ่า น้ำมันหอย นี่ก็สิใส่โหระพาจ้ะ ใส่โหระพาหอมๆกินกับข้าวสวยร้อนๆ ใส่โหระพาจ้ะ บาดนี้ โหระพาจากสวนเราเองใส่ไปเยอะๆใส่หลายก็หอมแซ่บจ้ะ มักกินโหระพาอยู่แล้ว โอ้หอมบัดหอมใบโหระพาแล้วจ้ะ หอม หอมห่วยๆ น่ากินมากเลย กินกับข้าวสวยร้อนๆจ้า หอมใบโหระพามากๆเลยจ้ะ น่ากิน มักกินใบโหระพาแต่ใด มันหอม มาได้จ้าทุกคนบาดนี่เสร็จแล้ว ตักข้าวสวยร้อนๆ อ่าผัดหน่อไม้หมูสับใบโหระพา หอมๆ ซิมแล้ว แซ่บจ้า โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้าแค่นี้ละจ้า โอ้ยใบโหระพาในสวนเจ้าของเองใส่ไป ใส่ไปหลายเพราะมันอันยุบโตลงมันก็คือจังหน่อยนะจ้าเห็นไหม หน้าร้อนปลูกผักหยังกะ งาม โอเคจ้า แค่นี้ละจ้า